สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการใส่ daylight นะครับ ลงไปในโคมไฟของ Mitsubishi Strada รถผมอีกคันหนึ่งแล้ว ผมก็เลยคิดว่าน่าจะลองทำใน isuzu dragon รถคันที่ผมขับประจำดูบ้างนะครับ ผมก็เลยเนี่ยครับ สั่งซื้อนะครับ คนละแบบกันนะครับ นี่ครับ daylight สำหรับติดในโคมนะครับ นี่นะครับ มีลวดมาด้วยนะครับ ผมคิดว่าลวดเนี้ยครับเขาน่าจะให้เราเจาะรูแล้วร้อยลวดเข้าไปโดยที่ไม่ต้องติดกาว ผมคิดว่าน่าจะแข็งแรงแล้วก็ดูดีกว่านะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะลองมาทำดูใน isuzu dragon ผมดู ตัวนี้เป็นโคมไฟ isuzu dragon นะครับ ซึ่งมันแตกแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาลองทำดูนะครับ เพราะว่าบอกตรงๆนะครับ อันนี้ ไม่มั่นใจว่าจะสามารถแกะโคมจะประกอบโคมจะทำเจาะรูแล้วมันจะสวยหรือเปล่า ก็เลยหาโคมเก่าๆมาลองทำดูก่อนว่าเป็นแนวทางนะครับ ถ้าทำได้ออกมาดี ก็จะทำกับไฟติดในรถ เพราะว่าisuzu dragon ผมเนี่ยไม่มีโคมสำรอง มีเฉพาะโคมที่ติดอยู่ในรถเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดแกะออกมาแล้วทำเสียเนี่ยคือต้องซื้อใหม่ แล้วบางทีซื้อใหม่รถรุ่นเก่าๆเนี่ยครับ มันก็ไม่มีสต็อกต้องสั่ง เดี๋ยวจะนานรถต้องใช้ทุกวัน เพราะคันนี้ ผม ขับดูสวนเกือบทุกวันนะครับ ไม่เหมือนรถคันอื่นที่รอได้ ก็เลยเอาโคมเก่าๆมาลองทำดูก่อน ก็เลยถ่ายคลิปเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูครับ นั้นเดี๋ยวเราก็ต้องทำการนะครับ เอา ไดร์เป่าผมนะครับ มาเป่าตรงนี้เหมือนของสตาร์ด้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเป่ากันดูครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า โคมแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยครับ มันต้องใช้เวลาเป่านานหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยทำก็ทำไปพร้อมๆกัน ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยตอบไม่ได้ครับ ว่าต้องเป่า อย่างเงี้ยครับ ข้างหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ เดี๋ยวพอเราเป่าโคมเสร็จ ผมจะจับเวลาดูนะครับว่า ต้องใช้เวลาต่อข้าง ให้กาวมาข้างในละลายเนี่ย ข้างนึงเนี่ย ใช้ระยะเวลาในการเป่าเท่าไหร่ ไปลองเป่าดูกันดูครับ เดี๋ยวผมเป่าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมจับเวลาดู แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงว่าสรุปว่า ข้างเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ หลังจากที่เราเป่าโคมนะครับ โดยใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยครับ เป่าให้รอบๆเนี่ยนะครับ ประมาณ แถบอย่างเงี้ยครับ ประมาณ 2-3 นาที แล้วก็เป่าสลับกันไปเลาะ ทั้งฝั่งข้างบนข้างๆ <coughs> ข้างนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่าง <coughs> ก็เนี่ยครับ จะเริ่มดึงออกเห็นไหมกาวออกนะเริ่มร้อน คือพอฉีกข้างบนออกนะครับ ข้างล่างก็จะค่อยออกได้ไม่ยากนะครับ เนี่ยครับค่อยๆดึงออกมานะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากครับ แล้วก็ นี่ก็คือตัว เขาเรียกว่าไงนะ ผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยวเรามาใช้ไขควงนะครับ แกะออกมากัน ผมดูแล้ว ไม่น่าจะยากนะครับ น่าจะง่ายกว่ามิตซูเพราะว่าตัว บังแสงตัวนี้ครับ มันมีน็อตอยู่ข้างใน แล้วก็เราสามารถที่จะตั้ง ตัว daylight ได้ง่ายกว่านะครับ เราก็มาแกะตัวบังแสงตัวนี้ออกนะครับ ของมิตซูจะฝังอยู่ข้างในเลยจะยากกว่านะผมว่าณตอนนี้นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะรู้กันว่าเราจะใส่ daylight ยังไง ผมตั้งใจจะใส่บนนี้นะครับ บนนี้ ผมเห็นของนิสสันนาวาร่าสวยดี ของ isuzu DIY Dragon ก็อยากใช้เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวลองมา วางแนวกันดูครับ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ยาวแบบนี้ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ดูนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยววิ่งด้วย อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ แต่ผมว่า มันออกแนวลิเกไป มันเยอะไป ผมว่า เดี๋ยวมาลองดูแบบที่สองเหมือนแบบนิสสันนาวาร่านะครับ อันนี้แบบที่สองนะครับ เหมือนที่ผมบอกเป็นของแบบนิสสันนาวาร่านะครับ จากนี่มาถึงนี่นะครับ ตรงนี้ล่างนี้ตัดออกนะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะสวยกว่า เดี๋ยวลองมาดูกันครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่มีเฉพาะข้างบนตรงนี้นะครับ ด้านล่างตัดออกครับ พอไฟวิ่ง ผมว่าแบบ2น่าจะโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ หลังจากที่เรามั่นใจแล้วครับว่า แบบของนาวาร่า น่าจะสวยกว่าในความคิดผมนะ ผมย้ำก่อน เดี๋ยวเราก็ต้องใช้สว่านนะครับ เอาเบอร์เล็กสุดเลย นะครับ เจาะตรงนี้ให้ทะลุนะครับ เพื่อจะร้อยลวดตรงนี้เข้าไปมัดไฟนะครับ จะได้ เป็นแนวตามที่เราวางไว้นะครับส่วนตัวนี้อย่าเพิ่งตัดนะครับเอาลวดมัดไฟเรียบร้อยก่อนให้มันอยู่ในจานฉายตรงนี้ก่อนแล้วค่อยตัดเดี๋ยวเผื่อตัดไปแล้วสั้นยาวเดี๋ยวไม่สวยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองเจาะดูครับ เนี่ยครับผมได้เจาะ อันแรกไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ รูแรกนะครับ แล้วผมก็ เนี่ยครับ mark อันต่อไปนะครับ เนี่ยครับ เพื่อเวลาเจาะจะได้เจาะครั้งเดียวแล้วก็ใส่ครั้งเดียว เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองเจาะกันดูต่อครับ เจาะรูที่2แล้วนะครับแล้วก็เจาะรูที่3ให้มันใกล้เคียงกันนะครับตำแหน่ง รูที่3ทะลุครับ รูที่4ครับ แล้วก็นี้อันที่5ครับ เดี๋ยว ลองร้อยดูก่อนดีกว่าเพราะว่าดูแล้วอันที่5มันเหมือนจะชนตรงนี้อาจต้องมีการขยับนะครับ เจาะแล้วนะครับก็มาร้อยกันดูนะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยนะครับว่าลวดเนี้ยเขาให้มาทำไม วันนี้ผมหายสงสัยแล้ว ก็จะประมาณนี้ รูที่4ยังได้อยู่ ต้องเจาะจากข้างล่างรูที่4เดี๋ยวเจาะรูที่4ก่อนครับต้องเจาะจากข้างล่าง โอเคครับอันนี้ต้องเจาะจากข้างล่างนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว มันจะทะลุไปตรงอื่นครับ เอาละ โอเครูที่4เสร็จครับ รูที่5รูที่5ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่า เจาะข้างบนเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลองใส่ไฟกันดูครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค ด้านบนก็จะได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ครับหลังที่เราเจาะเสร็จนะครับแล้วก็วางแนวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอาเบอร์ที่บอกครับของนาวาร่านะครับ โค้งมาตรงนี้ถึงตรงนี้พอครับ ถ้าไปอย่างนี้เนี่ย มันจะดูเป็นลิเกผมว่านะ ดูเป็นลิเกไปผมความคิดผมนะ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมก็จะ ทำการตัดสายไฟครับ เดี๋ยวมาดูกันครับตัดสายไฟ นี่ครับสายไฟ เดี๋ยวตัดสายไฟครับ ตัดสายไฟเดี๋ยวเรามาลองไฟกันดูครับว่าจะสวยไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าพลาดก็ถือว่าสวยไปนะครับ เนี่ยครับตัดมาแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาขันน็อตแล้วก็ ยึดตำแหน่งให้มันดู ตรงที่สวยงามอีกทีนึงครับแต่ก่อนอื่น เราต้องมาดูไฟก่อนครับว่า ถ้าเราอยู่ประมาณนี้ ไฟจะได้สักเท่าไหร่ แบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งก่อน นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไฟ daylight ของเรานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ น่าจะโอเคน่าจะสวยผมว่านะ ถ้าไฟเยอะไปบางทีมันก็ดูลิเกดูตลกไป ในความคิดผมนะ เดี๋ยวลองมาประกอบ ตัดตำแหน่ง ยิงน็อตยิงกาวแล้วประกอบกับเข้าโคมดูว่าเป็นยังไงครับ ครับหลังจากที่เราประกอบกลับเข้าไปในโคมนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ติดกาวอะไรนะครับ เพราะว่ายังต้องแต่งอะไรอีกนิดหน่อยอันนี้ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูก่อนเป็น แนวทางรับชมนะครับว่าสวยหรือเปล่านะครับ อาจจะดูผมว่าดูขัดตานิดหน่อยผมว่านะ เดี๋ยวลองเปิดไฟกันดู เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นไฟ daylight กลางวันอยู่ในโคมใน isuzu dragon นะครับรุ่นโคมซีนอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยว วิธีการทำก็เหมือนที่ผมทำให้ดูในคลิปนะครับ พยายามใช้เครื่องมือที่มีในบ้านไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางในการดัดแปลง เอา daylight แบบเส้นนะครับ ใส่เข้าไปในโคมนะครับ เพื่อนๆจะได้ ลองทำกันดูแล้วก็เป็นแนวทางในการ ดัดแปลงไฟหน้า isuzu dragon ครับ ถ้าชอบคลิป นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์มาเลยครับว่าสวยไม่สวยหรือว่ายังไงแบบไหนนะครับ ผมก็ ไม่ได้เป็นช่างติดตั้งไฟ daylight หรือว่าอะไรยังไงนะครับ เพียงแค่ ซนครับ อยากแต่งนู่นแต่งนี่รถนะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ